ค่ะก็กราบสวัสดีนะคะ สู่ช่อง ARTY PHANTS นะคะ ARTY PHANTS ค่ะ วันนี้ก็จะมาขอนำเสนอบอนสีนะคะ ในสวนของเรานะคะ ค่ะตัวแรกนี่จะเป็นหลวงหลวงปู่ทิมนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ หลวงปู่ทิม ค่ะ ใบสีชมพูนะคะ สีชมพูอมเขียว กระดูกสีแดงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็กำลังเป็นมีหลอดใหม่นะคะ มีหลอดใหม่ ยังไม่ค่อยกลางเท่าไหร่อะค่ะ นี่นะคะ ใบใหญ่สีชมพูสวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ ถัดลงมานี่จะเป็นดวงเศรษฐีนะคะ ตัวนี้นะคะ ดวงเศรษฐี ก็ก้านกระดูกสีเขียวนะคะ ใบ อมสีชมพูนิดนึงนะคะ แล้วก็มี เปื่อๆสีแดงๆนะคะ เป็นจุดๆนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ ดวงเศรษฐีนะคะ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ใบสีแดงนะคะ ก้านกระดูกสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นบดินเดชานะคะ บดินเดชา ค่ะ ก็จะมีเปื่อๆทั้งสีแดงสีขาวสีเขียวนะคะ ก็เหมือนงานศิลปะค่ะ ดวงเศรษฐีนะคะ ดวงเศรษฐี ส่วนตัวใกล้ๆกันนี่จะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้นะคะ ตัวสีแดงๆนี่ก็ไม่ไม่ทราบชื่อค่ะ ก็ท่านไหนทราบชื่อก็คอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ นี่ค่ะ บอนใบไผ่นี่ก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ นะคะ ท่านไหนทราบชื่อก็คอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้ ส่วนใบสีเขียวๆ เปื่อๆแดงๆนี่จะเป็นธิดาแม่กลองนะคะธิดาแม่กลอง ค่ะธิดาแม่กลองนะคะ ธิดาแม่กลอง ส่วนตัวนี้ใบขาวๆ เปื่อๆสีแดงก้านกระดูกสีเขียว ตัวนี้จะเป็นไทยนิยมนะคะ ไทยนิยม นี่ค่ะ ไทยนิยม แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ แต่เห็นสวยดีก็เลยเลี้ยงไว้นะคะ ค่ะ ตัวถัดไปนี่จะเป็นยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎ ก็ไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะคะ ไซส์ตั้งแม่ แล้วก็ถัดมานี่จะเป็นเอกราชนะคะ เอกราช สวยงามมากเลยนะคะ ใบ เรียวสีเขียวปนสีขาวๆนะคะ เอกราชนะคะ ดูดูใกล้ๆนะคะ ดูใกล้ๆ เอกราช ถัดมานี้จะเป็นบอนสีสัจธรรมนะคะ สัจธรรม ค่ะ บอนสีสัจธรรม ชื่อเพราะมากเลยนะคะ ชื่อเพราะมาก ส่วนตัวนี้ตัวนี้จะเป็น ชาวเมืองสิงห์นะคะบอนสีชาวเมืองสิงห์นะคะตัวนี้ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ ตัวนี้แอดก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะตัวนี้แอดไม่ทราบชื่อ ค่ะ ก็สวยสวยดีนะคะสวยดี ตัวนี้จะเป็นจอมทัพนะคะจอมทัพ ใบใหญ่มากเลยนะคะสีแดงสดเลยนะคะ จอมทัพ ส่วนตัวนี้ตัวนี้บอนดำบอนดำ ตะวันชิงภพนะคะตะวันชิงภพ นี่นะคะ แล้วก็ถัดเข้าไปข้างในนี้จะเป็นมนสวรรค์นะคะมนสวรรค์ มนสวรรค์ก็เป็นบอนบอนใบใหญ่อะค่ะใบใบจะใหญ่มากมนสวรรค์ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงเอาออกไปเลี้ยงนอกตัวค่ะตัวเนี้ยมนสวรรค์ ส่วนกระถางเล็กๆกระถางเล็กๆกระถางนี้นะคะ กระถางนี้จะเป็นปราสาททองนะคะ ก็สวยสวยงามนะคะ กระดูกสีเขียวนะคะกระดูกสีเขียว ปนแดงนะคะใบเรียว แล้วก็อีกกระถางเล็กๆตัวหนึ่งนี้จะเป็นมัคควานรังสรรค์นะคะตัวนี้ มัคควานรังสรรค์ ถัดมานี้ถัดมานี้จะเป็น คมเพชรนะคะตัวเนี้ยคมเพชร ค่ะคมเพชร ตัวนี้แอดชอบมากเลยนะคะตัวเนี้ยสวยงามมาก อันนี้ไม่ไม่ทราบชื่อนะคะน่าจะเป็นลูกไม้ น่าจะเป็นลูกไม้ ไม่ยอมทิ้งไปเลยนะคะ แต่ละใบก็แตกต่างกันนะคะ แต่มีมีใบใหม่ที่ออกมาแบบสีชมพู สวยงามดูอ่อนหวานมากเลยนะคะดูอ่อนหวานมาก นี่ค่ะก็เป็นบอนสีนะคะ อีก ตู้หนึ่งนะคะ ของสวน Arty Plant นะคะของสวน Arty Plant ท่านไหนสนใจ สอบถามได้นะคะคอมเมนต์สอบถามได้หรือว่าท่านไหนที่ทราบ ทราบชื่อบอน อย่างตัวนี้ค่ะแอดไม่ทราบชื่อค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะคอมเมนต์มาได้ด้านล่างจะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็มาจบ คลิปนี้นะคะ ที่บอนสีหลวงปู่ทิมนะคะ ค่ะสนใจต้นไหนอะไรยังไงนี่สอบถามได้นะคะสอบถามได้ ราคาแบ่งปันนะคะเป็นกันเอง ค่ะสอบถามได้ทุกตัวทุกต้นนะคะอันนี้ดวงเศรษฐีนะคะ หลวงปู่ทิม ค่ะก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ